ลูกสาวหรั่งรัฐธรรมนูญสวยคมชัดเจน ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดนายแบบโดมอนแมนปี 2536 จนมีผลงานด้านการแสดงละครตามมามากมายสำหรับหรั่งรัฐธรรมนูญศรีฤกษ์หรือชื่อใหม่หรั่งเพชรดีศรีฤกษ์มีผลงานด้านการแสดงละครตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องตองหนึ่ง เงินเงินเงิน ลูกสาวกำนัน นายฮอทมิน ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เปรตวัดสุทัศน์ ยอพระกิน คือหัตถาครองพิภพ และอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ หากย้อนไปถึงสมัยอดีต เรียกว่าหนุ่มคนนี้เป็นถึงพระเอกในดวงใจของสาวหลายๆคนเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันหรั่งมีครอบครัวแล้ว มีลูกสาวอายุ 10 ขวบ ชื่อน้องออมพลอย โดยหลังจากที่กลับมารับงานละครก็มีผลงานอย่างสายโลหิต และบ่วงสบายถึงแม้ตอนนี้อายุจะแตะเลข 45 แล้ว แต่เชื่อไหมคะว่าเขายังมีใบหน้าและรูปร่างที่เพอร์เฟกต์ไม่เปลี่ยน สมเป็นอดีตพระเอกจริงๆค่ะ ในวันนี้เราจะมาเปิดภาพหรั่งรัฐธรรมนูญ หรือหรั่งเพชรดีศรีฤกษ์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อเก่าว่าหรั่งรัฐธรรมนูญศรีฤกษ์ที่เปลี่ยนชื่อใหม่มาได้หลายเดือนแล้ว เมื่อได้คุยกับหนุ่มหรั่ง เขาก็เผยให้ฟัง พร้อมทั้งอัปเดตเรื่องลูก ว่าคิดว่าจะพาเข้าวงการไหม ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นเพชรดีศรีฤกษ์พอดีมีอาจารย์ที่นับถือ ท่านบอกว่าชื่อเดิมอาจจะทำให้ล้มลุกคลุกคลาน และตนเองก็มีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อด้วย ชื่อใหม่ที่ใช้มาประมาณ 7-8 เดือนแล้ว ก็รู้สึกว่าดีขึ้น เพราะมีเงินเข้ามาตลอด ช่วงที่พักหายไปคือมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพ และอายุเรามากขึ้นด้วย ซึ่งช่วงนั้นติดเล่นกีฬาก็เลยทำให้ปวดหัวเข่า การรับงานค่อนข้างลำบากเลยพักดีกว่า ส่วนเรื่องครอบครัว คือแฟนเป็นคนนอกวงการ มีการคุยกันที่ช่วงพักงานในวงการไป ช่วงแรกมีการปรับตัวบ้าง เพราะตนเป็นนักแสดงด้วย แต่ก็เหมือนคู่รักทั่วไป มีทะเลาะกันบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่เราสองคนมีให้กันคือ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เลยทำให้อยู่ด้วยกันมาได้ หลังจากมีลูกคิดว่าตนเปลี่ยนไปเยอะ เป็นคนอยู่ติดบ้านมากขึ้น ทำงานเสร็จก็อยากกลับบ้านเลย เรื่องพาลูกเข้าวงการก็อยากพาเขานะ อยากเอามากองด้วย คือพักหลังที่มารับงานตนเองก็อยากให้ลูกเห็นว่าพ่อเคยเป็นพระเอกมาก่อน เพราะตอนแรกเขาเกิดมาเขาไม่ทันได้เห็น ก็พยายามรับงานที่มันหลากหลายขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณอาหรั่งด้วย พอลูกตนได้เห็นละครก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ส่วนเรื่องของลูกจะเข้าวงการหรือไม่ ก็ต้องอยู่ที่ความพร้อม อยู่ที่ความพอใจของเขา ความรักของเขาว่าจะเป็นนักแสดงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมมองว่าเขายังไม่พร้อม เพราะว่าเขายังนิ่งๆอยู่ ยังไม่กล้าแสดงออกมาก ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามทูเดย์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ